สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมอก้อยจะมาชวนทุกคนเนี่ยใส่เสื้อผ้าอย่างไรให้เฮงเฮงเฮงในวันที่ 1 มกราคม 2565 นี้นะคะ ใส่วันเดียวเฮงตลอดปีนั่นเองค่ะ ก็เป็นคอนเทนต์ที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แม่หมอก้อยได้ ทำไว้แล้วว่าทั้ง 12 ราศีเนี่ยใส่เสื้อผ้าสีอะไรให้เข้ากับปีเสือ และจะได้เฮงเฮงเฮงตลอดทั้งปีค่ะ ทั้งเฮงทั้งปังนะคะ แม่หมอก้อยก็เลยใส่เสื้อลายเสือต้อนรับเสือไปก่อนนะคะ <laughs> เพื่อให้เหมาะกับคลิปนะคะ นี่ต้องเท่ๆนิดนึง <laughs> นะคะ เอาละค่ะ ราศีมังกรค่ะ ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดในวันที่ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ ชาวราศีมังกรถ้าเทียบกับเสือเนี่ยปีเสือปีขานเนาะถ้าเทียบกับเสือเนี่ยเสือก็เป็นเจ้าแห่งป่า มังกรนี่ก็เปรียบเสมือนเจ้าแห่งท้องฟ้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าแข่งสีกันเป็นอันขาดนะคะ <laughs> เพราะว่า เสือนี่หนักแน่นและดุดันอยู่แล้ว มังกรก็ใช่ย่อยนะคะ โดยส่วนมากเขาจะชอบคิดว่ามังกรเนี่ยเป็นสีแดง แต่สำหรับแม่หมอก้อยนะคะ ในวันที่ 1 คือเราเคาน์ดาวน์เสร็จแล้วเนี่ยวันที่ 31 ใช่ไหม วันที่ 1 เนี่ย เริ่มใส่สีที่แม่หมอว่าเลย มันจะเฮงจะปังกว่านะ บางคนก็บอกว่าสี มังกรต้องเป็นสีแดงเสมอนะคะ แต่แม่หมอก้อยจะพยายามไม่ให้มังกรเด่นไปกว่าเสือนะ เพราะว่ายกให้เสือเขาหน่อย ปีนี้เป็นปีของเขานะคะ ก็เลยขอให้ใส่เสื้อผ้า2สีนะ ที่ใส่ได้ราศีมังกรก็คือสีฟ้า สีฟ้าแล้วก็สีเหลืองทอง สีฟ้าเนี่ยคือเหมือนเราอยู่ในตำแหน่งที่รองกว่าเสือ ซึ่งทำให้เสือเนี่ยช่วยอุดหนุน <laughs> ช่วยอุปถัมภ์ช่วยค้ำเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะ ส่วนสีเหลืองทองที่แม่หมอก้อยแนะนำนะ ได้2สีนะ สีเหลืองทองเนี่ยก็คือว่าเปรียบเสมือน มิตรภาพกับเสือนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่ 1 มกรานี้ คนที่เกิดราศีมังกรใส่2สีนี้แล้วรับรองว่าเฮงและดี มีคนเมตตา มีคนอุปถัมภ์ อยากได้งานก็มีคนฝากงานให้นะคะ และมีแต่กัลยาณมิตรส่งผลให้พบแต่เรื่องดีๆ ตลอดปี 2565 นั่นเองค่ะ ต่อไปชาวราศีกุมนะคะ ราศีกุมคือผู้ที่เกิดในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมค่ะ ทำยังไงดีให้เสือรักให้เสือเอ็นดูให้เสือช่วยเงินช่วยทอง เสือปีทองนะรับทองสักหน่อยจะทำยังไงเขาบอกว่าชาวราศีกุมเนี่ยค่ะถ้าเป็นชายเนี่ยจะเจ้าสำราญนะคะแต่ว่าจะอาภัพเรื่องที่อยู่อาศัยนิดนึงนะคะแต่ถ้าผู้หญิงเนี่ยเป็นคนรักใครรักจริงแต่รวมแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงราศีกุมมักจะมีความอ่อนแออยู่ในดวงเสมออ่อนแอในเรื่องของความรักพลังของความรักถดถอยไม่ค่อยเชื่อใจและมักจะอกหักซ้ำๆบ่อยๆบางคนมาพบรักแท้ตอนมีอายุแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมาเสริมดวงไม่ใช่แค่เรื่องความรักอย่างเดียวเราจะมาเสริมเรื่องการทำมาหากินหาเงินหาทองเนาะจะทำยังไงนะคะ เรื่องของราศีกุมเนี่ย ถ้าเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะต้องทำสายหวาน <laughs> ก็คือทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะเพราะฉะนั้นการทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนไม่เย่อหยิ่งจองหองนะคะเสือจะรักเสือจะเอ็นดู <laughs> นะคะดังนั้นแล้วสีที่คู่ควรกับวันที่1มกราคมนี้คือสีชมพูค่ะ <laughs> สีชมพูหวานแหววไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะความสดใสเนี่ยสีชมพูมันบอกถึงความสดใสความอ่อนหวานนะคะใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะแม่หมอก้อยว่าเริ่มต้นได้ดีนะวันที่1ถ้าใส่สีชมพูมันเหมือนจิตใจมัน กระชุ่มกระชวยมันอ่อนหวาน มันใจเย็นอะมันไม่มีความใจร้อนอยู่ในนั้นนะคะ และแม่หมอก้อยก็เชื่อว่าถ้าใช้สีชมพูในวันที่1เนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนใจเย็นแล้วก็เข้ากับคนง่ายโดยการเหมือนค้าขายเจ้านายหรือว่า ทำกิจกรรมกิจการต่างๆเนี่ยก็เหมือนเข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะเพราะว่าเราเองก็เป็นคน friendly แม่หมอก้อยเลยยกให้สีชมพูเป็นสีที่ทำให้คุณเฮงปังและมีคนเอ็นดูตลอดทั้งปี 2565 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะชาวราศีมีนค่ะชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดในวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายนนั่นเองค่ะชาวราศีมีนเนี่ยมักเป็นคนขี้โรคนะมีโรคประจำตัวนู่นนี่นั่นแล้วก็แต่ว่าจะมีทรัพย์มาก ก็คือมีทรัพย์ไว้รักษาตัว <laughs> จะมาแก้เคล็ดตรงนี้ให้ด้วยนะคะแล้วก็ มีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศด้วยนะในปี 2565 นี้สำหรับชาวราศีมีนเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ แม่หมอก้อยเนี่ย จะเสริม การใส่เสื้อผ้าสีวันที่1มกราเนี่ยให้ชาวราศีมีนเนี่ยเป็นสีฟ้าครามเนาะสีฟ้าครามคล้ายๆคล้ายๆกับสีน้ำเงินนั่นแหละประมาณนั้นละค่ะจะสีฟ้าหรือสีน้ำเงินก็ได้นะคะเพราะว่ามันหมายถึงการออกเดินทางการได้ไปทำงานต่างแดนและการได้ออกไปท่องเที่ยวการใช้ชีวิตแบบการเดินทางอย่างมีความสุขและมันรวมถึงการออกไปทำงานต่างประเทศที่ทำแล้วได้เงินเข้าได้เงินเข้านะคะแม่หมอก็เลยคิดว่า ใช้สีนี้แหละสีฟ้าครามนี่แหละค่ะเป็นตัวที่เหมือนให้เราเนี่ยเฮงปังตลอดทั้งปีได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปชาวราศีเมษค่ะชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดในวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมค่ะชาวราศีเมษเนี่ยพื้นฐานดวงนะคะเขาเป็นคนที่ฉลาดมีสติปัญญามากแต่ว่าเก็บไว้ ความฉลาดนี่ไม่นำออกมาใช้สักที แต่ว่าเหมือนรู้ว่าคนนั้นคิดไม่ดีกับเราหรือรู้ว่าคนนั้นคบไม่ได้คิดอยู่ในใจแต่ไม่แสดงออกนะคะแล้วก็เป็นคนที่เก็บเงินแต่ไม่ค่อยอยู่เก็บเงินได้ไม่ค่อยอยู่แต่ทรัพย์มากอาจจะเป็นพวกที่ดินต้นตำรับคือปู่ย่าตายายบรรพบุรุษอะไรพวกนี้ที่เขาสร้างกันมาแต่ก็ยังไม่ตกถึงมือเราสักทีหนึ่งนะคะชาวราศีเมษเนี่ยในปีหน้าเนี่ยมีเกณฑ์เดินทางบ่อยเหมือนกันมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศมีเกณฑ์เดินทางแบบขนส่งสินค้าหรือการขายสินค้าที่ต้องใช้วิธีการขนส่งและออนไลน์ต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณนะหาเงินได้มากนะชาวราศีเมษเป็นราศีที่หาเงินได้มากแต่ไม่เหลือ พอไม่เหลือวันที่1มกราคมนี้แม่หมอก็จะให้ใส่เสื้อสีเขียวเหนียวซับนั่นเองค่ะ ใช้สีเขียวแล้วเหนียวซับเข้ามานะคะและที่แน่ๆก็คือเราเป็นสีเขียวเป็นสีเขียวในป่า <laughs> เป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์สำหรับที่อยู่อาศัยของเสือดังนั้นแล้วเนี่ยเราสีเขียวไม่ต้องกลัวค่ะเสือให้เราแน่นอนไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรต่างๆนะความอุดมสมบูรณ์ต่างๆในป่าในเขา รับรองว่าเราจะรอดแน่ๆเลยปังแน่ๆปี2565นะคะ ต่อไปชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดในวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายนค่ะ ด้วยความที่ว่าชาวราศีพฤษภเนี่ย ดวงตามพื้นดวงนะคะเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาถ้าเป็นผู้ชายก็จะได้เป็นเจ้าคนนายคนมีลูกน้อง หรือถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าเกณฑ์คุณนายนั่นเอง โดยพื้นดวงของชาวราศีพฤษภเป็นคนเข้มแข็งนะคะแต่ว่าช่วงกลางของชีวิตมักจะลำบาก วัยเด็กไม่ลำบากช่วงกลางลำบากนะคะช่วงวัยทำงานจะลำบากแล้วก็จะหนักจะเหนื่อยมากแต่ช่วงปลายก็จะสบายนะคะดังนั้นนะคะแม่หมอก็เลยอยากให้ชาวราศีพฤษภในวันที่1เนี่ย1มกราเนี่ยค่ะอยากให้ใส่สีน้ำเงิน ใส่สีน้ำเงินเพิ่มความหนักแน่นให้กับชีวิตแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสีน้ำเงินเนี่ยบางครั้งมันก็เปรียบเสมือนท้องฟ้าและความหวังนะคะไม่เป็นปรปักษ์อันใดกับเสือค่ะ <laughs> นะคะเพราะว่าเสือขี้เกียจแหงนมองท้องฟ้า <laughs> หรือว่าเห่าเครื่องบินนั้นไม่ใช่เสือ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ แม่หมอก้อย คิดว่าเนาะเราควรจะใส่เสื้อผ้าสีน้ำเงินเพื่อต้อนรับวันที่1มกราคมเฮงเฮงปังปังค่ะทุกคน ต่อไปสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดในวันที่14มิถุนายนถึง14กรกฎาคมนั่นเองค่ะชาวราศีมิถุนเนี่ยจริงๆเป็นคนที่เหมือนทั้งผู้หญิงผู้ชายแหละจะเจ้าเสน่ห์แล้วก็เป็นปากดีปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจ <laughs> นะคะมีครบเลยในตัวของชาวราศีมิถุนนะคะถ้าพูดง่ายๆก็คือบางคนนะคะคือตามดวงก็คือจองหองเย่อหยิ่งนะเหมือนนางหงส์เหมือนนางฟ้าเหมือนเทพธิดาเหมือนเจ้าคนนายคนอะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นการเข้าหาคนเนี่ยยากชาวราศีมิถุนเข้าหาคนยากมากเนาะดังนั้นแล้วแม่หมอก้อยอยากให้คุณซอฟต์เบาๆลงหน่อยด้วยความเย่อหยิ่งของคุณเองบางครั้งน่ะการทำงานก็ตามหรือคนเข้ามาจีบก็ตามมักจะไม่ค่อยสำเร็จเพราะว่าคุณเนี่ย ไม่ขอร้องใคร คุณเป็นคนที่ชัดเจนในตัวเองเสมอว่าจะไม่ยอม ก้มหัวให้คนที่ไม่ดีเด็ดขาด เพราะฉะนั้น1มกราคมนี้ใส่เสื้อสีน้ำตาลค่ะ ใส่ชุดสีน้ำตาลจะเป็นเสื้อก็ได้กางเกงก็ได้นะสีน้ำตาลแบบโทน earth tone นะคะ ทำให้รู้สึกว่าสุขุมรอบคอบนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจอันใดก็จะรู้สึกสุขุมรู้สึก รอบคอบใจเย็นแล้วก็ดูมีมิติดูมีอะไรดูมีแบบความอยากเข้าใกล้เป็นเสน่ห์ที่อยากเข้าใกล้มากใครที่ เห็นคุณก็อยากรู้ว่าคนคนนี้เป็นใครมาจากไหน อยากรู้ในตัวคุณและที่สำคัญคุณจะได้งานใหม่ด้วยใครที่อยากได้งานใหม่ คุณมีโอกาสได้งานใหม่นะ <laughs> <laughs> ก็อย่างที่บอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เพราะว่าแม่หมอนั่งทำแบบว่ากลั่นกรองมาให้ดีแล้วล่ะว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะ เป็นที่เอ็นดูรักใคร่ของคนทั่วไปด้วยความที่สีน้ำตาลเนี่ยมันทำให้รู้สึกสุขุมรอบคอบใจเย็นแล้วก็ดูอบอุ่นนั่นเองค่ะ ต่อไปชาวราศีกรกฎค่ะ กรกฎคือผู้ที่เกิดในวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมนะคะ ชาวราศีกรกฎเนี่ยเขาว่า ยามเด็กเนี่ยลำบากเนาะ อันนี้เป็นภาพรวมนะคะอันนี้เป็นภาพรวมก็คือยามเด็กเนี่ยลำบาก หรือไม่ก็กำพร้า ไม่พ่อไม่แม่ก็อะไรประมาณนี้สักคนหนึ่งนะ แล้วก็ เกิดมาอาภัพ แต่พอช่วงวัยกลางคนจะสบาย พอชราภาพไปอีกก็จะสบายนะคะ ในเรื่องของ เหมือนเขาบอกว่าเป็นคนไร้ญาติขาดมิตร ฐานะปานกลางนะ เพราะฉะนั้นแม่หมอก้อยเนี่ยอยากจะเสริมในเรื่องของคำว่าไร้ญาติขาดมิตรในเรื่องของความอาภัพนะคะ แม้กระทั่งในวัยทำงานของเราเนี่ยมักจะมีเพื่อนแทงข้างหลังเสมอเนาะ เพราะฉะนั้นในวันที่ 1 มกราคมเนี่ยแม่หมอก้อยแนะนำให้ชาวราศีกรกฎใส่เสื้อผ้าสีขาวนั่นเองค่ะ เพราะสีขาวแทนความบริสุทธิ์ จริงๆเราเป็นคนบริสุทธิ์แต่คนอื่นเนี่ยชอบไม่บริสุทธิ์กับเรา สีขาวเข้าไว้รับรองเสือรักเสือเอ็นดูเสือเมตตาและจะพบอะไรดีๆใหม่ๆให้น่าตื่นเต้นตลอดเวลา และ ความปัง ความเฮง ความน่าตื่นเต้นจะนำมาซึ่งความรวยนั่นเองค่ะ ขอให้ชาวราศีกรกฎโชคดีนะคะ ลองดูนะคะ ต่อไปราศีที่ 8 แล้วนะ ราศีสิงห์ค่ะ ราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดในวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนค่ะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนมีสติปัญญา แต่ไม่ค่อยนำมาออกมาใช้ เป็นคนชอบแสดงออก เป็นคนมีความกล้าหาญ และที่สำคัญเป็นคนใจบุญใจกุศล นะคะ ดูรวมๆแล้วชาวราศีสิงห์เนี่ยจะเป็นคนที่ ขยันทำงานเนาะ ตั้งใจจริง แล้วก็เหมือนคำพูดจะแบบศักดิ์สิทธิ์มาก คือพูดคำไหนคำนั้นหนักแน่นมากในคำพูดของเขา ถ้าเขาทำไม่ได้เขาจะไม่พูดออกมา ส่วนคำว่ารวยนั้น ไม่ค่อยจะรวยเท่าไหร่ คือทำงานแทบตายแต่ว่าเงินไม่เหลือนะคะ คราวนี้เขาบอกว่าเสือกับสิงห์ มันจะอยู่ถ้ำเดียวกันได้ไหม <laughs> แต่มันมาคู่กันนะ ถ้ามีเสือต้องมีสิงห์ไหมคะ แต่ปัจจุบันนี้เราไม่มีสิงห์แล้วนะ มันมีสิงห์แต่ในเรื่องของ อะไรอะ ราศีสิงห์มันมีสิงห์ที่เป็นรูปปั้นนะที่เห็น <laughs> นะคะเพราะฉะนั้น ยอมอ่อนข้อให้สิงห์สักหน่อยไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิงห์ต้องยอมอ่อนข้อให้เสือสักหน่อยนะคะความแบบ เอายอมอ่ะเพื่อให้อยู่รอดอ่ะเพื่อให้ชาวราศีสิงห์อยู่รอดอะค่ะเพราะฉะนั้นแม่หมอก้อยแนะนำนะคะให้ใส่เสื้อสีเหลืองหรือสีสันสดใสในวันที่1มกราคมนี้นะคะเพื่อจะได้เหมือนลดความเป็นปรปักษ์กับเสือ <laughs> คือจะบอกเสือว่าข้ายอมแพ้แล้วในปี 2565 ขอเสือเนี่ยขอท่านเสือเนี่ยนะ <laughs> ขอท่านเสือโปรดเมตตาด้วยให้ข้าพเจ้าเนี่ยเฮงเฮงปังปังคิดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาให้รวยรวยรวยนะคะ ต่อไปค่ะราศีที่9กันแล้วนะคะราศีกันค่ะราศีกันคือผู้ที่เกิดในวันที่17กันยายนถึง16ตุลาคมค่ะ ราศีกันจริงๆแล้วเป็นดวงของคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์หรือไม่ก็ข้าราชการนะคะแต่ถ้าไม่ใช่แนวนี้ค่ะส่วนมากแล้วราศีกันจะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็อ่อนหวานนะคะแต่ข้อเสียนะข้อเสียคือเปลี่ยนคู่บ่อยเปลี่ยนแฟนบ่อยอาภัพคู่และเปลี่ยนงานบ่อยเช่นกัน นะคะตอนวัยเด็กมักลำบากพอโตขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนมีการโตแบบเป็น step step ก็คือ ออกจากงานโน้นไปงานนี้ทุกครั้งไปนู่นไปนี่ไปที่ใหม่เรื่อยๆแต่มันก็โตขึ้นไปเรื่อยๆตามสถานที่นั่นเองเพราะฉะนั้นในวันที่1มกรานี้แม่หมอก้อยแนะนำให้ชาวราศีกันใส่เสื้อสีแดงค่ะ แดงไปเลยนะคะแดงรับทรัพย์ไปเลยนะคะ <laughs> เพื่อความเฮงของเราต้องเป็นสีแดงค่ะให้เสือเห็นเราชัดๆหน่อยจะได้ส่งเสริมนะคะ <laughs> วันที่1นี้แม่หมอก้อยจัดเต็มอ่ะแล้วลองดูวันที่1เนี่ย <laughs> เอาซ้ำนี้เลยอุตส่าห์นั่งทำกันบ้านมานะคะแม่หมอก็จะจัดเต็มวันที่1มกรานี้เพื่อความเฮงตลอดทั้งปีค่ะ แต่ไม่บอกว่าราศีอะไรนะ <laughs> เอ๊ะหรือว่าหลายคนติดตามแม่หมอก็จะรู้แล้วว่าแม่หมอราศีอะไร <laughs> อ่ะราศีที่10ค่ะราศีตุลค่ะราศีตุลคือผู้ที่เกิดในวันที่17ตุลาคมถึง15พฤศจิกายนค่ะ ชาวราศีตุลเป็นคนน่ารักนะวาสนาดีจะมีคู่ที่ดีหรือไม่ตอนแก่เนี่ยก็คือไม่ได้แก่คนเดียวอ่ะจะมีคู่ที่อยู่เคียงข้างกันตลอดเวลานะคะชาวราศีตุลน่ะวาสนาดีนะคะแต่ว่าเป็นคนซื่อตรงไปหน่อยเพราะว่าวาสนาดีแล้วก็เป็นคนซื่อตรงไปหน่อยเนี่ยข้อเสียคือซื่อตรงทำให้คนอื่นหลอกง่ายไม่ว่าจะโกงเงินโกงแชร์โกงทุกอย่างยืมไปแล้วก็ไม่คืนเราสารพัดนะคะเพราะเราเนี่ย ใจบุญแล้วก็ ขี้สงสารเป็นคนสงสารคนง่ายนะแล้วงานก็เหมือนกันเป็นคนยืดหยุ่นได้ดีกับเรื่องการทำงานซึ่งสำหรับชาวราศีตุลแล้วเนี่ยค่ะการยืดหยุ่นในเรื่องของการทำงานเนี่ยแม่หมอก็คิดว่าไม่ควรเพราะว่าชาวราศีตุลปกติเป็นคนใจดีอยู่แล้วควรเป็นคนใจแข็งแข็งบ้างเพราะว่าถ้ายืดหยุ่นมากเกินไปจะเสียการปกครองหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้น แม่หมอก้อยแนะนำวันที่1ของชาวราศีตุลใส่เสื้อสีส้มนั่นเองค่ะสีส้มให้แบบส้มไปเลยส้มแบบส้มสดใสเหมือนแบบอะไรเดีย พระอาทิตย์เพิ่งขึ้น <laughs> สีส้มเลยนะคะเพื่อความสดใสในชีวิตเพื่อความแบบให้ชีวิตเราเนี่ยไม่ว่าจะค้าขายทำงานเนี่ยเราจะได้มีออร่ามีพลังงานที่มันสดใสมันเหมือนรัศมีของพระอาทิตย์ตอนกำลังขึ้น <laughs> เพราะฉะนั้นดวงเราก็จะขึ้นขึ้นแล้วก็เฮงเฮงเฮงปังปังปังค่ะ อันนี้แม่หมออุตส่าห์นั่งทำการบ้านเลยนะเนี่ย <laughs> นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะนี่นั่งทำการบ้านมาอย่างดีเลยต่อไปราศีที่11แล้วนะคะราศีพิจิกค่ะราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดในวันที่16พฤศจิกายนถึง15ธันวาคมนั่นเองค่ะ ราศีพิจิกเนี่ยอย่างแรกเลยเป็นคนใจบุญนะเป็นคนใจบุญเป็นคนที่ชอบสร้างกุศลเป็นคนที่คุยง่ายคุยรู้เรื่องคุยเก่ง นะคะแต่ข้อเสียคืออาภัพคู่มักเปลี่ยนคู่บ่อยนะไม่มีคู่แท้เป็นของตัวเอง อันนี้ไม่ได้หมายถึงหลายคนนะอันนี้เป็นการภาพรวมนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เคยอกหักรักคุดมาเนี่ยคือจะไปเขาเรียก lucky in love แต่ไม่ lucky in game เพราะฉะนั้นของชาวราศีพิจิกเนี่ยlucky in game แต่ไม่ lucky in love นะดังนั้นแล้วก็ต้องมุ่งตัวเองไปที่งานอย่างเดียวพอมุ่งตัวเองไปที่งานอย่างเดียวค่ะเพื่อให้ความแบบความปังทางด้านงานน่ะถ้าความรักเราไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าชาวราศีพิจิกอะค่ะวันหนึ่งก็จะมีคู่ของตัวเองอย่างแน่นอนนะเพราะว่าชาวราศีพิจิกเป็นคนน่ารักเป็นคนสวยเป็นคนอ่อนหวานเป็นคนที่เหมือน เป็นคนที่มีจริตดีอะค่ะจริต <laughs> เป็นคนที่มีจริตดีแล้วก็เป็นคนที่รู้จักเอาอกเอาใจผู้อื่นนะแต่คนไหนที่ดูห้าวๆเท่ๆหน่อยอะค่ะต้องปรับตัวลงนะคะเพราะชาวราศีพิจิกจริงๆแล้วอ่อนหวานลงสักนิดความรักจะดีนะคะเพราะฉะนั้น สีที่แม่หมอแนะนำในวันที่1มกราคมนี้ต้องเป็นสีม่วงค่ะ <laughs> ไม่ใช่ว่าสีม่วงเพราะว่าขาดความรักหรืออกหักบ่อยนะคะ เพราะว่าสีม่วงเนี่ยค่ะเป็นสีที่ทำให้ รู้สึกเย้ายวน ไม่ธรรมดาใช่ไหม <laughs> เย้ายวนเหลือเกิน มีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ พลังงานสีม่วงออกจากตัวเราเย้ายวนยั่วยุทุกอย่างเนาะ เพื่อที่จะให้การงานเราสำเร็จ เพื่อที่จะให้มีคนรักคนชอบเราในเรื่องของการงาน เรื่องความรักถ้ามีคนเข้ามาก็ถือว่าเป็นของแถม ในที่นี้แม่หมอก็จะไม่เคยคิดว่าสีม่วงคือสีแม่ไม้อีกต่อไปนะ โบราณนั่นว่าสีม่วงคือสีแม่ไม้ แต่สำหรับแม่หมอก้อยสีม่วงคือสีแห่งเสน่ห์ ดังนั้นแล้วไม่ว่าคุณอยากได้ความรักความนิยมชมชอบหรือความ เสน่ห์ทางการทำมาหากินต่างๆ แม่หมอว่าสีม่วงสุดยอดนะ ลองดูนะ วันที่1มกราค่ะ <laughs> ต่อไปราศีสุดท้ายค่ะ ราศีธนูค่ะ ราศีธนูคือผู้ที่เกิดในวันที่ 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคมค่ะ ชาวราศีธนูเนี่ยจริงๆเป็นคนว่านอนสอนง่ายนะ เป็นคนฉลาด เป็นคนสติปัญญาดี แต่ว่าบกพร่องตรงที่ เหมือนไม่สุขุมไม่รอบคอบเท่าที่ควรนะคะ ไม่ว่าเรื่องการทำงานค้าขายเปลี่ยนงานบ่อยเหมือนกันนะ แต่ว่าชาวราศีธนูเนี่ยชีวิตไม่ค่อยมีสีสัน อย่างเช่นชาวราศีธนูมักจะทำงานเกี่ยวกับด้านบัญชี หรือคอมพิวเตอร์ อยู่แต่หน้าจอไม่ได้ออกพบปะผู้คนนะคะทำให้ชีวิตเนี่ยขาดสีสันในชีวิต ความเบื่อหน่ายหรือความที่ต้องเหงา ต้องไม่เปิดใจให้ใครหรือไม่เปิดใจให้สังคม เบื่อสังคมนะคะ เพราะว่างานของตัวเองมันเครียดพออยู่แล้ว พอเครียดพออยู่แล้วเนี่ย การที่อยากออกไประบายก็อยากออกไป แต่คิดอีกทีเหนื่อย ดังนั้นแล้วแม่หมอก้อยแนะนำวันที่1นี้นะ 1 มกราคม 2565 ชาวราศีธนูใส่เสื้อสีลายดอกค่ะ <laughs> ลายดอกสีอะไรก็ได้แต่เป็นลายดอกหรือเป็นลวดลายนะคะ เพื่อให้ชีวิตเนี่ยได้มีสีสันมากขึ้น เพื่อให้ความ หน้าจอของคุณที่คุณทำอยู่หรือตัวเลขที่คุณทำอยู่เนี่ยมันมียอดพุ่งขึ้นมาหรืออะไรที่คุณแบบมีความสุขนะ ดูมีสีสันตั้งแต่ต้นปี ดูแฮปปี้ตั้งแต่ต้นปีนะ ถ้าเราทำอะไรที่มันดีตั้งแต่ต้นปีตลอดทั้งปีอะค่ะ เราจะแฮปปี้ เราจะมีความสุข ก็คือว่าให้เราเนี่ยดูมีสีสัน จะเป็นลายดอกก็ได้ ลายอะไรก็ได้นะคะ แต่ขอสีสันสดใสนะคะ เพราะว่าจะช่วยให้ชีวิตเรากระชุ่มกระชวยตั้งแต่เปิดต้นปีมาเลยนะ อย่างน้อยเนี่ยชีวิตเนี่ยมันต้องชุ่มฉ่ำ <laughs> มันต้องเฮงมาก่อน ความเฮงมาก่อนตลอดทั้งปี ความเฮงมาก่อนตั้งแต่ต้นปีที่เหลือค่อยว่ากัน <laughs> เพราะว่าเราก็ไม่รู้อนาคตใช่ไหมว่าอะไรต่างๆมันจะมาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเราเอาตรงนี้แหละวันที่1มกราคมเนี้ยเป็นฤกษ์งามยามดีของเราที่เราจะใส่เสื้อผ้าสีเนี้ยสีเนี้ยให้เหมาะกับตัวเราแล้วก็จะเฮงเฮงปังปังนั่นเองนะคะสังเกตได้ว่าของแม่หมอเนี่ยจะไม่มีสีดำนะ เพราะทุกคนก็รู้ว่าสีดำเนี่ยไม่ควรนะ ไม่ควรนะ เพราะมันจะทำให้ตัวเองมันยังไงอะตั้งแต่ต้นปีเลยเหรอ วันที่1มกราคุณจะใส่สีดำกันเลยเหรอ คุณคิดให้ดีนะ นะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ แม่หมอก็นั่งเรียบเรียงไว้ให้ทุกคนได้ลองอ่านดู ได้ลองติดตามดู ได้ลองดูว่าโอเคใส่สีนี้แล้วถูกใจไหม ชอบไหมนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แม่หมอก็ยังไม่ไปไหน แต่ปีหน้าเนี่ยจะมีอะไรใหม่ๆ อัพเวอร์ชัน <laughs> ว่าอัพเวอร์ชันมาให้ทุกคนนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพของแม่หมอก็ดีขึ้นแล้วนะคะ หน้าตาสดใสขึ้น <laughs> ดีขึ้นเยอะเลยค่ะพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเตรียมไป ปีใหม่กับครอบครัวเหมือนกันแล้ว ไม่ว่าการไลฟ์สดเรื่องการดูดวงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะกลับมาทำใหม่ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์อีกมากมายค่ะ เพราะว่าแม่หมอก็วางแผนไว้หมดแล้ว เพราะสุขภาพตอนนี้ดีขึ้นแล้ว ดีไม่พอแถมอ้วนอีกด้วย <laughs> มันมีความสุขกับการกิน มีความสุขกับการได้คุยกับทุกๆคนนะคะ ท่านไหนที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะแม่หมอก็จะบอกว่าปีหน้าเนี่ยแม่หมอก็ยังลดราคาให้นะ ปกติราคา 599 ยังเป็นราคาที่ 359 บาทอยู่ เพราะอย่างที่รู้ว่าเจ้าโควิดยังไม่หมด พวกเราทุกคนยังอาจจะ กระตังยังไม่เต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอก็ยังลดให้เหมือนเดิม ติดต่อได้ทางเพจ Facebook หรือว่าทาง LINE ส่วนตัวด้านล่างค่ะ LINE นี้เป็น LINE ส่วนตัวเลยนะ แจกเลย <laughs> หาเข้ามาคุยกันได้นะคะ เข้ามาดูดวงสอบถามเบื้องต้นก็ได้ค่ะ วันนี้แม่หมอก้อยไปก่อน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปค่ะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ